ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆ ได้แล้วณตอนนี้นะครับผม
หน้าที่ 5 แล้วนะครับนะสำหรับหนังสือ Smile 2 นะครับสำหรับนักเรียนชั้นป .2 ทั่วประเทศนะครับ วงเล็บว่า Student ก็คือเป็นหนังสือเรียนนะครับผม Listen and match นะครับ Listen แปลว่าอะไรครับลูกมีเกือบทุกหน้าเลย แปลว่าจงฟังนะครับ and แปลว่าและ match อ่านว่า match นะครับ match ในที่นี่เป็นคำกริยาแปลว่าจงจับคู่นะครับนะ ส่วน match บางครั้งนั้นแปลว่าเกมการแข่งขันกีฬานะครับ เช่น football match volleyball match เกมการแข่งขันฟุตบอล เกมแข่งขันวอลเลย์บอลเป็นต้นนะครับ ส่วนประโยคนี้นะครับ L O O K อ่านว่า look นะครับ ลูกๆนักเรียน This is my school bag. Look แปลว่าดูนะครับ This แปลว่านี้นะครับ is แปลว่าคือ is ปกติแปลว่าเป็นอยู่คือนะครับ แต่เราแปลคำใดคำหนึ่งนะ อย่าไปแปลทั้งสามคำ ดังนั้นก็แปลว่านี้คือนะครับ my นะครับ แปลว่าของฉัน school bag นะครับ แปลด้วยกันแปลว่ากระเป๋านักเรียน ดังนั้น look, this is my school bag แปลว่าดูนี่สิ นี่คือกระเป๋าโรงเรียนของฉัน ส่วนตรงนี้นะครับอ่านว่า What have you got in your school bag? You แปลว่าคุณนะครับ have got นะครับ เป็นโครงสร้างของ tense นะครับนะ have ไม่ต้องแปลนะลูกนะ แต่ถ้า have ไม่ได้เป็นโครงสร้างของ tense have แปลว่ามี ในที่นี้ have เป็นโครงสร้างของ tense นะลูกนะ ลูกฟังไว้ก่อนก็ได้นะครับ ตั้งแต่อยู่ป .2 จะได้เก่งๆ คุณครูสอนหลักไวยากรณ์ให้ด้วยเลยนะครับ ขอเรียกว่า present perfect tense นะครับ ก็คือประธานบวก have นะครับ บวก has บวก verb ช่อง 3 ดังนั้น get ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นช่อง 3 เป็น got นะครับ แปลว่าคุณมีนะครับ มี got ตัวนี้แปลว่ามีนะครับ คุณมี what แปลว่าอะไร คุณมีอะไร in แปลว่าในนะครับ ใน y o u r อ่านว่า your นะครับ ของคุณ school bag กระเป๋านักเรียน ก็เลยแปลว่าคุณมีอะไรในกระเป๋านักเรียนของคุณนะครับ แปลตามตัว หรือเราจะแปลว่าในกระเป๋านักเรียนของคุณมีอะไรบ้างนะครับ พอลูกฟังคลิปเสร็จก็โยงไปเลยนะครับนะว่าทอมมี่มีอะไรบ้างมี pencil case มี eraser นะครับ มี ruler เป็นต้นนะครับนะ ลองฟังคลิปเสียงครับ ดูคำแปลก่อนนะครับ
Students' Book, Unit 1, Lesson 1. Exercise 3. Listen and match.
Look, this is my school bag.
What have you got in your school bag?
I've got a pen, a book, and a pencil. What have you got in your school bag?
I've got an eraser, a pencil case, and a ruler.
โอเคนะครับ มีอะไรบ้างก็โยงไปตามนั้นเลย ซึ่งเสียงในคลิปอาจจะเร็วนะครับนะ เพราะว่าสำเนียงของชาวฝรั่งนั้นเขาจะพูดเร็ว ลูกๆลองหยุดคลิปและฟังหลายๆรอบนะครับนะ หลังจากที่ครูนันบันทึกคลิปเสร็จแล้วนะครับนะ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.